สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Google Maps บนหน้าจอ Desktop นะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Windows สิบเอ็ด หรือว่า Windows สิบ นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ Google Maps ผ่านหน้าตัวเบราว์เซอร์ได้ ในวันนี้ผมจะมาใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นก็ไม่ยากเลยเพียงเพื่อนๆเข้า google dot co dot th นะ th นะครับ จากนั้นไปที่ปุ่ม แอป Google แล้วคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็ก็แล้วก็กดเลือกที่เป็น Map นะครับ ในส่วนนี้นะครับเมื่อมันขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วน Map นะครับ มันก็จะ ขึ้นเป็นแผนที่ต่างๆนะครับ ก็เวลาเราจะไปไหนนะครับ เราสามารถค้นหานะครับว่าสถานที่เรา จากต้นทางที่เราจะไปนะครับ ไปถึงปลายทางใช้เวลาประมาณกี่นาทีและกี่กิโลนะครับ เราสามารถใช้ตัว Google Maps นะครับในการช่วยนำทางได้ด้วยนะครับสำหรับไอการใช้บน Google Maps บนตัวหน้าจอเว็บไซต์นี้เป็นเหมือน เราเอาไปดูพื้นที่ก่อนนะครับว่าหรือสังเกตพื้นที่ดูก่อนว่าจะไปแบบไหนนะครับ โดยมันจะเป็น เป็น map นะครับแล้วก็มีเป็น direction นะครับ เป็นเส้นพาไปดูนะครับว่าว่าจะไปแบบไหน คือตอนนี้นะครับผมก็สมมติว่าผมต้องการไปหัวหินนะครับอาทิเช่นผมจะไปวาลาแล้วกันนะครับ วิธีการค้นก็ค้นหาใน Google Maps นะนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับวาลา นะครับ มันจะมี suggestion ขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการไปนะครับ มันก็จะกดที่เป็นวาลาหัวหินนะครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือการค้นหาสถานที่ จากนั้นมันก็จะมาปักหมุดว่าตอนนี้นะครับ วาลาคุณอยู่ ที่ไหนนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีเมนูนะครับ ให้กดเส้นทางนะครับ เมื่อกดเส้นทางเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีว่าจุดเริ่มต้นนะครับ คุณจากไหน เราสามารถพิมพ์ไปได้ว่าเราจะเริ่มต้นจากไหนนะครับ หรือถ้าเลือก current location ก็คือตำแหน่งของคุณเราก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเริ่มตำแหน่งของของผมเรียบร้อยนะครับ เริ่มตำแหน่งของคุณตอนนี้บ้านผมอยู่แถว แถวหลังเซียรังสิตนะครับ ผมก็นะครับมันก็จะตาร์ทตรงนี้นะครับ มันก็จะเลือกมันก็จะทำเป็น direction นะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ มาจนถึงวาลานะครับ ถามว่าแล้ว Google บอกอะไรบ้างนะครับ Google ก็จะบอกนะครับ สิ่งที่เป็นขึ้นสีฟ้านี่คือ traffic ปกติ แต่ถ้าเป็นสีส้มอาจจะแบบชะลอการจะการจราจรชะลอตัวนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับ อาจจะมี ชะลอตัวแบบ แบบไม่ขยับนิดนึงนะครับ ก็คือแบบขยับช้านะครับ อาจจะเป็นไปได้เรื่อยๆ อาจจะหยุดนิ่งบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะแถวแถวอะไรอะแถวกสิกรสะพานพระรามแปดนะครับ ในส่วนนี้อ่ะสะพานพระรามเก้านะครับ ขออภัยนะครับ ในส่วนนี้ มันก็วิ่งมาเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกว่าช่วงนี้นะครับ การจราจรเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมุติผมนะครับ อยากรู้ว่าตอนตอนนี้มันเป็นตำแหน่งก็คือจากบ้านผมมาที่วาลาถูกไหมครับ จากนั้นผมเพิ่มจุดมุ่งหมายอีกอันหนึ่งสมมติว่าผมอยากไปร้านคาเฟ่นะครับที่เป็น Air Space ของหัวหินนะครับ ผมก็เลือกลงไปนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะบอกว่ามันก็จะเป็นจุด add stop นะครับ จุด add stop คือการเพิ่มจากจุดที่เรา ที่เราเพิ่มเติมมานะครับ ก็แปลว่า total ทั้งหมดนะครับ มันก็จากบ้านผมมาที่วาลาแล้วมาที่ Air Space มันใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็เราก็เป็นการนะครับประมาณนะครับเวลาในการขับรถนะครับ แล้วก็จำนวนระยะเวลาไอ้จำนวนกิโลเมตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้เราสามารถสลับกันได้นะครับ ว่าเราอาจจะไป Air Space ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มา Air Space ก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับเป็นวาลา มันก็แล้วค่อยมาวาลา มันก็สามารถทำได้ Google มันก็จะรู้นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะคำนวณให้นะครับ เราสามารถ drag and drop ลากไปลากมาได้นะครับผม ในส่วนของตัว Google เองเมื่อเราเลือกมาเสร็จแล้วนะครับ เมนูด้านล่างนะครับ มันจะมีพวกร้านอาหารโรงแรมปั๊มน้ำมันที่จอดรถนะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับ กรณีจะดูปั๊มน้ำมันเราก็แค่คลิกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น suggestion ขึ้นมาเลยเป็นไอคอนในส่วนของตัวปั๊มน้ำมันนะครับ เห็นเห็นไหมครับ มันก็จะมีปั๊มน้ำมันขึ้นว่าแถวนี้มีปั๊มน้ำมันอะไรบ้างนะครับ ผมก็เป็นทั้งปั๊มน้ำมันแล้วก็ในส่วนของแก๊สนะครับ ถามว่าจะไม่ฟิลเตอร์ดูก็แค่กดกากบาทนี่นะครับ มุมบนมันก็จะย้อนกลับมาที่เป็นในส่วนของ map นะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารนะครับ เราก็สามารถเห็นไหมครับ ก็คือกดเลือกร้านอาหารแล้วเราก็ฟิลเตอร์ได้นะครับ พวกนี้เราก็ดูได้ตามไอคอนต่างๆ ก็ใช้เมาส์ช่วยเลื่อนนะครับ อันนี้ผมก็เลื่อนซ้ายขวาเห็นไหมครับ มันจะเป็นไอคอนสีแดงๆนะครับ ในส่วนนี้ถ้าจะปิดนะครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆอันนี้นะครับ ร้านอาหารอ่าแบบก็แบบเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าโอเค แล้ว Airspace นะครับ ผมอยากเดินไปดูนะครับ ผมอยากเอาตัว Google นะครับ ตัวรูปคนน่ะไปดูแถว Airspace ว่าเป็นยังไง ผมก็ค่อยซูม ผมใช้เมาส์ซูมช่วยก็ช่วยนะครับสกูซูมเข้าไปเรื่อยๆ จากนั้นนะครับ ผมใช้ไอคอน Street View นะครับ ผมก็ลากคนลงมาวางไว้ นะครับ ลากเสร็จแล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับ มันก็จะมานะครับ ในส่วนของตัวแถวร้าน Airspace นะครับ ในส่วนนี้อ่าร้าน Airspace อยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับ ในส่วนนี้ร้าน Airspace นะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถเอามาเดินดูได้นะครับ หมุนนะครับ เห็นไหมครับ เดินไปได้ก็คือตามทางที่ Google เขาให้ไปนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ตรงพวกเครื่องหมายลูกศรนะครับ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะเลื่อนไปหรือจะใช้เมาส์คลิกซ้ายนะครับ เลื่อนจุดไปเรื่อยๆ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เมื่อไม่อยากกลับมาดูที่เป็นแบบ Street View ก็แค่กดกลับออกมานะครับ ในส่วนนี้มันก็จะย้อนกลับมาแล้วเราก็ใช้เมาส์ที่เป็น scroll scroll นะครับ scroll out ออกมานะครับ ในส่วนนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นมุมมุมมอง map ดูแบบมันเป็น map แต่ถ้าใครอยากดูเป็น layer นะครับ เป็นดูการจราจรนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราอยากดูการจราจรนะครับ ในส่วนของกรุงเทพเราก็สามารถกดดูได้นะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมครับ การจราจรนะปัจจุบันข้อมูลตรงนี้จะเป็น real time นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ข้อมูลจะเป็น real time เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องการจราจรนะ คือการกดอีกหนึ่งทีก็เป็นการปิดนะครับ กดกดอีกทีนึงก็เป็นการเปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดย default คือบางคนอาจจะตาลายก็อาจจะกดปิดไปได้ พอกดปิดไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเห็นเป็นเฉพาะ direction ของเรานะครับ แต่ถ้ากดเปิดมันก็จะมีสีด้วยตามแบบพื้นที่ต่างๆ โดยรอบนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการสอนใช้ตัว Google Maps นะครับบนตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการสอนใช้ Google Maps นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ